กลับมาพบกับมาช่ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา รีวิวอาหารที่ร้านโจ๊กเปิดหม้อนะคะ เราก็เคยได้กินมาแล้วหนึ่งครั้งอร่อยมาก อันนี้เขาจะไม่มีพนักงานมาเรียกอาหารจากเรานะคะ เราจะต้องเขียน เป็นใบมาให้ อันนี้มาช่าขอเลือกปากกา <laughs> ก็มาช่ากินโจ๊กธรรมดานะคะ เขียนชื่อกัน ปึ๊บโต๊ะสองนะคะ เลือกโจ๊กธรรมดา เซตไม่เอานะ มาช่า ไม่เอาชีสละกันเนาะ เพราะว่าชีสมันไม่ค่อยเยิ้มเท่าที่ต้องการเท่าไหร่ เอาหมูสับ หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้งอันนี้อร่อยมากนะคะ ไข่ไก่นี่เป็นไข่ออนเซ็นเลย สาหร่าย อ่ะ เอาอะไรอีกดีนะ โอเค เอาแค่นี้แล้วกันนะคะ โอเค นี่นะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ เป็นการที่เราจะต้องมารวมราคานะคะ เราจะต้องรวมราคาเองเพื่อเป็นการคิดเลขไปในตัวนะคะ โอเค สิบห้า เราต้องเริ่มจาก สิบห้าบวกสิบห้าเป็นสามสิบ อันนี้ก็เป็นสี่สิบแล้ว หกสิบ หกสิบบวกอีกสิบสองก็เป็น เจ็ดสิบสองบาท วันนี้กิน นี้เจ็ดสิบสองบาทนะคะ ถูกกว่าเมื่อวานอีก โอเคค่ะ ต่อไป แล้วแล้วถ้าถามว่าน้ำอยู่ไหนล่ะ ถ้าถามว่าน้ำอยู่ไหนก็มีอีกนะคะ อันนี้เป็นพวก น้ำแล้วก็พวกปลาท่องโกะกรอบ พวกขนมจีบอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เราก็เขียนโต๊ะไปก่อนนะโต๊ะสอง มาช่าเอาน้ำโค้กนะคะ บีบีเอา ตะกร้องมาด้วยไหมคะ ตะกร้องเอาน้ำอะไรคะ มีเก๊กฮวยนะคะ ใบเตย ลำไย โค้ก แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ น้ำแข็งโซ
โค้กก็เดี๋ยวแย่งเธอกินก็ดีกว่า
โอเค งั้นเอาโค้กหนึ่งทีนะคะ ต้องการอะไรเพิ่มไหมคะ ไม่ ไม่ต้องการเราก็รวมราคาเองเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็สิบเก้าบาทนะคะ เจ็ดเก้า
ร้อยกว่าอัน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาพวกนี้นะคะไปให้พนักงานค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันแค่เกิดแต่พนักงานเคาน์เตอร์อะไรอย่าง
ขอตอบไหม
เนี่ย จะตอบอยู่ใช่ไหม เราต้องมาถ่ายเองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า มันมีอะไรอีกนะ ก็จะมีเครื่องปรุงค่ะ ก็จะมีเป็นน้ำตาลพริก พริกไทยแล้วก็น้ำส้มสายชูพริกนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ หน่อไม้กับผักชี
ขิง
ขิงกับผักชี ในนี้มันดูเหมือนหน่อไม้ไงดูสิ เหมือนไหมคะ เหมือนนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นซอส ซีอิ๊วอะไรสักอย่าง โต๊ะนะคะก็เป็นธรรมชาติมากๆ โต๊ะก็เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ อันนี้ก็ เป็นไม้ทั้งหมดนะ ตรงนี้ก็เป็นไม้ค่ะ เป็นไม้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอของมากันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องน้ำแข็งมาแล้วนะคะ นี่โค้กมาแล้วน้ำแข็งสองแก้ว เดี๋ยวเราจะมาเทกัน กลัวหกจริงๆเลย มาดูดูนะคะ ดูไป มืออาจจะสั่นนิดนึงนะ โอเคค่ะ อ่า <laughs> เย็นมากๆ ชื่นใจปุดๆ ก็เดี๋ยวเราก็รออาหารมานะคะ ไปรออาหารมากันเลย มาแล้วหม้อใหญ่เลย นี่นะคะ กำลังร้อนๆ กำลังร้อนๆอยู่เลย ก็จะมีหมูเด้ง อันนี้หมูเด้งที่เป็นก้อนๆอย่างเนี้ย สาหร่าย หมูชิหมูสับ ไข่ไก่นะคะ สั่งไปแค่นี้ก็ได้แค่นี้เนาะ ร้อน ตรงนี้ร้อน ตรงนี้ร้อนนะคะ ตรงนี้ร้อน ตรงนี้ร้อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกัน ก่อนเลย ชิมแบบยังไม่ได้ใส่ ซอสนะคะ ก็อร่อยนะ แต่แบบใส่ซอสก็อร่อยไปอีกแบบ ส่วนตัวมาช่าชอบแบบใส่ซอสนะ นี่ ใส่ซอส ใส่ซอสเห็นใส่เยอะขนาดนี้ไม่เค็มนะคะ ใส่เยอะขนาดนี้ยังไม่เค็มเลย อู้วันนี้ไข่ นี่ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมแบบมีซอสแล้วบ้างละกัน ก็อร่อยไปอีกแบบนะ อย่างที่บอกมาชาชอบแบบมีซอสมากกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าหมูเด้งของเรา ขอแรงคือถ่ายให้เลยค่ะ <laughs> สุดท้ายก็ต้องให้คนอื่นถ่ายให้นะคะ เพราะว่าเมื่อยมือมาก ถ่ายมือเดียวแล้วก็กินมือเดียว นุ่มมากๆ เจ้าหมูเด้งเนี่ย บอกเลยนะคะ เวลากัดเข้าไปแล้วเนี่ย จะมีน้ำซุปทะลักออกมาด้วย แล้วก็หมูเด้งก็นุ่มมากๆนะคะ สมกับเป็นหมูเด้งๆ กัดเรื่อยๆ แล้วก็กลิ่นสาหร่ายเนี่ยหอมมากๆนะคะ ไข่นี่ก็เป็นออนเซ็นเลยทีเดียว นี่ค่ะ ผ่านค่ะ เดี๋ยวขอกินให้หมดก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ